ชนชั้นอยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน ไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาไหน ล้วนมีชนชั้น ส่วนเรื่องของความเท่าเทียมนั้นเขาบอกว่าไม่มีจริง จีนโบราณสมัยก่อนครับเขาเรียงชนชั้นไว้ว่าชื่อหนงกงซัง ตัวแรกครับชื่อคือชนชั้นปัญญาชน หนงก็คือเกษตรกร ถือว่าเป็นกลุ่มชนชั้นที่มีความสำคัญมาแต่เดิม กงคือผู้ใช้แรงงานในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ซังคือพ่อค้าที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยน และทำกำไรจากการซื้อขาย จะเห็นได้ว่าชนชั้นพ่อค้าถูกจัดลำดับไว้ล่างที่สุดในสังคม เนื่องจากพวกเขาเป็นชนชั้นที่ไม่ได้สร้างผลผลิตอะไร สร้างประโยชน์ต่อตัวเองเป็นหลักเท่านั้น แถมยังต้องอาศัยการโกหกในการทำกำไรเท่าตัว เช่นบอกว่าต้นทุนมา 20 บาทแล้ว แต่จริงๆซื้อมาแค่ 10 บาท ขาย 30 แม้ว่าจะเป็นชนชั้นที่ดูมีคุณภาพชีวิตดีมีเงินใช้ แต่คนในสังคมยอมรับว่านี่คือกลุ่มคนที่หาความสุขจากการเบียดบังทรัพยากรของคนส่วนใหญ่ ดังนั้นผู้มีอำนาจในแต่ละยุคสมัยจึงต้องมีการควบคุมพ่อค้าด้วยการเก็บภาษี รวมถึงมีการบังคับในเรื่องของการแต่งกายให้มีความแตกต่างจากชนชั้นอื่นๆในสังคมพ่อค้าในสมัยโบราณของจีนถูกสั่งห้ามไม่ให้ประดับร่างกายด้วยเงินหรือทอง รวมถึงห้ามใส่เสื้อผ้าแพรพันราคาแพง โดยเฉพาะผ้าไหม สิ่งเหล่านี้เป็นการกดบรรดาพ่อค้าเอาไว้ให้อยู่ในชนชั้นล่างสุด เพื่อไม่ให้พองตัวขึ้นมาท้าทายอำนาจรัฐ จีนโบราณเรียงเอาไว้ว่าบัณฑิต กสิกร แรงงาน พ่อค้า พ่อค้าอยู่ลำดับล่างสุดในสังคม แต่เขาบอกว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ พ่อค้าหรือว่านายทุนมีเงินมากมีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ สมัยนี้บางประเทศ พ่อค้าสามารถเปลี่ยนนโยบายของรัฐบาลได้